สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอกล้องติดรถยนต์รุ่น DV9183 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะแถมสายชาร์จในรถยนต์และคู่มือการใช้งานแนะนำวิธีการใช้ให้อย่างละเอียดเลยค่ะ พร้อมฐานติดกล้องมีกาวในตัวให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเสียงการแจ้งเตือนขณะเปิดปิดเครื่องค่ะ และยังมีนาฬิกาบอกเวลานะคะ มีไฟแสดงสถานะตลอดการใช้งานค่ะ ตัวเครื่องกระทัดรัดนะคะ รักษารูปลักษณ์เดิมของรถไม่บังการมองเห็นค่ะ การบันทึกอัจฉริยะนะคะ เปิดการบันทึกแบบวนซ้ำเมื่อมีพื้นที่จัดเก็บวิดีโอเต็มนะคะ เพียงดาวน์โหลดแอปหรือสแกน QR code ในคู่มือก็สามารถดูผ่านมือถือได้เลยค่ะ ดูผ่านมือถือแบบเรียลไทม์นะคะ เพียงเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้นะคะมีไมค์ในตัวค่ะ เสียงดังชัดเจนนะคะ ความละเอียดของกล้องนะคะจะอยู่ที่ 720 พิกเซลค่ะ มุมกว้างนะคะ 170 องศานะคะ ขนาดหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ 1.09 นิ้วนะคะ ใช้พลังงาน 12 โวลต์ค่ะ รองรับความจุการ์ด TF ได้ถึง 64 GB เลยนะคะ มีฟังก์ชันพิเศษ G Sensor ค่ะ บันทึกการชนฉุกเฉิน ไฟล์สำคัญจะถูกล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามราคาของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ